เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม วันนี้ครับกับรอบเช้ามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกันก่อนนะครับมากันที่ข่าวแรกนะครับกับดีลของอังเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับแล้วครับว่าโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงมีโอกาสเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนล่าสุดนะครับที่ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอินเตอร์มิลานในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับและก็น่าจะเป็นข้อเสนอที่ได้รับการยอมรับแล้วครับหลังจากมีการเจรจากันมาตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ทั้งสองสโมสรนะครับจะจัดเตรียมเอกสารกันในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ส่วนเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวนะครับทั้งอังเดรโอนาน่าและก็ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนั้นได้ทำการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนเรื่องค่าตัวของนายทวารวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ซึ่งทางฝั่งทอล์กสปอร์ตสื่อฟุตบอลชื่อดังนะครับเผยว่าดีลนี้เนี่ยจบที่ราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์รวมโบนัสแล้วแต่ในฝั่งของดาวิดแมคดอนเนลนักข่าวชื่อดังของเดอะมิเรอร์นะครับระบุว่าดีลนี้นายจบที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์รวมกับโบนัสแล้วครับมาที่สื่อฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับจากอาเฟโดเปดูล่านักข่าวชื่อดังของสปอร์ตอิตาเลียกับดีลของอังเดรโอนาน่านะครับโดยจากรายงานนะครับเปิดเผยว่าข้อตกลงสัญญาส่วนตัวระหว่างอังเดรโอนาน่ากับทางทัพปีศาจแดงนั้นตัวนักเตะนะครับจะเซ็นสัญญายาว ห้า ปี และก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนั้นรับอยู่ที่ราว หกจุดห้า ถึง เจ็ด ล้านยูโรต่อปีรวมกับโบนัสแล้วหรือคิดเป็นเงินปอนด์นะครับก็ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีหรือต่อสัปดาห์ก็ตก หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับส่วนข้อตกลงในขั้นตอนสุดท้ายนั้นจะจบในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนครับมากันที่ดีลต่อไปนะครับกับดีลของราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากอาตาลันตากันบ้างโดยจากรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวทุกอย่างกับราสมุสฮอยลุนตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วและในเวลานี้นะครับก็รอเพียงแค่ให้ทางอาตาลันตานั้นตอบรับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางฝั่งทัพปีศาจแดงก็เท่านั้นครับนอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตัวกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะครับกับการอยากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงตัวนักเตะรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากและก็เป็นแฟนตัวยงของแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยครับและที่สำคัญนะครับเขาก็อยากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงใจจะขาดแล้วครับส่วนเรื่องของข่าวลือเมื่อวานนี้นะครับที่มีการเผยว่าอาตาลันตาต้องการยืมตัวเมสันกรีนวูดน่าไปในสัญญาการปล่อยตัวรัสมุสฮอยลุนให้กับทางฝั่งทัพปีศาจแดงนั้นยังไม่ได้รับการคอนเฟิร์มนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่าและวันนี้ครับก็มาอีกหนึ่งข่าวลือแล้วซึ่งมาจากสื่อฝั่งอาตาลันตาด้วยเช่นกันนะครับกับตุตโตอาตาลันตาโดยสื่อเจ้านี้นะครับได้ออกมารายงานว่า อตาลันตาต้องการได้ตัวอามัด ดิอาโลเข้ามาร่วมทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวมากกว่าหากว่าจะมีนักเตะของทางฝั่งทัพปีศาจแดงสักคนนะครับแนบมากับข้อเสนอที่แมนยูไนเต็ดนั้นยื่นซื้อราสมุสฮอยลุนไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนอัปเดตจากทางอัลเฟรโด เปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียกับดีลของราสมุสฮอยลุนนะครับก็มีเช่นกันโดยอัลเฟรโด เปดูล่านะครับเผยว่าหากแมนยูไนเต็ดสามารถปิดดีลคว้าตัวอังเดรโอนาน่าได้ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าดีลต่อไปก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าจะเป็นราสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตานี่แหละเนื่องจากว่าตัวนักเตะนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมแถมข้อตกลงในสัญญาส่วนตัวนั้นก็คุยกันจบไปตั้งนานแล้วด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกดูจากรายงานนะครับเผยว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกกำลังมองหาโอกาสในการย้ายออกจากทัพปีศาจแดงช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่ามีสโมสรไหนบ้างแสดงความสนใจเจ้าตัวเข้ามาซึ่งกับข่าวลือก่อนหน้าที่ว่าโรม่าแสดงความสนใจนั้นไม่เป็นความจริงนะครับโรมาโนคอนเฟิร์มว่าโรม่าไม่เคยสนใจดอนนี่ ฟันเดอร์เบกส่วนกับฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมเก่าของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนั้นมีความสนใจเข้ามาจริงครับแต่ณตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากทางฝั่งอาแจ็กซ์ยื่นเข้ามาให้กับแมนยูไนเต็ดพิจารณาแต่อย่างใด รายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับกับเรื่องของสองกองหลังส่วนเกินอย่างเอริกบายี่และก็อเล็กซ์เตเลสวันนี้จากรายงานล่าสุดนะครับสองกองหลังอย่างอเล็กซ์เตเลสและก็เอริกบายี่ซึ่งชัดเจนนะครับว่าเอริกนักไม่มีทั้งคู่อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นต่อไปแต่จนถึงตอนนี้ครับยังไม่มีสโมสรใดยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวหรือว่ายืมตัวทั้งสองรายมากันที่ข่าวต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกกันว่านี่น่าจะเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุดของสโมสรแล้วในรอบซัมเมอร์นี้กับการแยกทางอย่างเป็นทางการระหว่างดาบิด เดเคอาและก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียกได้ว่าคาราคาซังมานานนะครับกับข่าวของดาบิด เดเคอาหลังจากเจ้าตัวนั้นหมดสัญญากับสโมสรและจะมีการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่ท่ามกลางข่าวลืออย่างหนักนะครับว่ากุนซืออย่างเอริค เทนฮากเนี่ยต้องการได้นายทวารรายใหม่ที่สามารถออกบอลด้วยเท้าได้อย่างแม่นยำและก็เซตบอลจากแดนหลังขึ้นมาได้และท้ายที่สุดครับทางฝั่งสโมสรแมนยูไนเต็ดและก็ทางฝั่งของดาบิด เดเคอานะครับก็ได้ออกมาร่วมยืนยันแล้วว่าดาบิด เดเคอาจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้วและก็ยุติช่วงเวลาการค้าแข่งกับสโมสรที่ยาวนานมากว่า สิบสอง ปีครับเรื่องนี้ดาบิด เดเคอานะครับได้โพสต์อำลาแฟนบอลผ่านทางทวิตเตอร์ของเจ้าตัวว่าก่อนอื่นเลยนะผมแค่อยากจะส่งข้อความกล่าวอำลาแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนผมอยากแสดงความรู้สึกซาบซึ้งใจต่อความรักที่พวกคุณมอบให้ผมตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จร่วมกันมากมายนับจากวันที่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันอันเป็นที่รักของผมนะได้นำผมมาร่วมสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ผมรู้สึกภูมิใจอย่างสุดอัศจรรย์ทุกครั้งที่สวมเสื้อแข่งตัวนี้ได้นำทีมทีมนี้ได้เป็นตัวแทนของสถาบันแห่งนี้สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้มันคือเกียรติอันสูงสุดที่มีนักฟุตบอลเพียงไม่กี่คนเคยสัมผัสมันนี่คือประสบการณ์และก็ความสำเร็จที่ผมจะไม่มีวันลืมได้เลยตอนที่ผมย้ายออกจากมาดริดในฐานะเด็กหนุ่มคนหนึ่งผมไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะได้มาประสบความสำเร็จร่วมกับพวกคุณมากมายถึงเพียงนี้และในตอนนี้เป็นเวลาที่สมควรแล้วที่ผมจะมองหาความท้าทายใหม่ๆเพื่อที่จะผลักดันตัวเองอีกครั้งในสภาพแวดล้อมที่ใหม่ทั้งหมดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจของผมตลอดไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ขัดเกลาผมมาจนถึงทุกวันนี้ และก็ไม่มีทางที่พวกคุณจะหายไปจากตัวผมได้เลย เราผ่านอะไรร่วมกันมาแล้วทุกอย่างจริงๆ ทั้งนี้นอกจากข้อความจากดาบิดเดเคอาที่กล่าวอำลาสโมสรและก็แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ เอริค เทนฮากกุนซือก็ได้ส่งข้อความกล่าวอำลาดาบิดเดเคอาด้วยเช่นกันครับว่ามันต้องอาศัยคุณภาพอย่างมหาศาลและบุคลิกต่อการก้าวมาถึงระดับนี้ ไม่อาจจะเป็นการได้เล่นกับแมนยูไนเต็ดเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แต่การได้ลงเล่นมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า เกมตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในตำแหน่งนายทวารด้วยแล้ว ซึ่งคุณมักจะถูกจับจ้องทุกเกม การได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีจากทั้งแฟนบอลและก็จากบรรดานักเตะร่วมทีมถึง สี่ ครั้ง แสดงเห็นถึงระดับการเล่นของเขา และเขาจะเป็นที่จดจำตลอดไปในฐานะหนึ่งในนายทวารที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยส่วนตัวแล้วผมชื่นชมเขามากนะกับสถิติ ยี่สิบห้า คลีนชีทที่เขาช่วยทีมเมื่อซีซั่นก่อน รวมถึงฟอร์มโดยรวมของเขากับปีแรกของผมที่สโมสรด้วย นักเตะและสตาฟทุกคนขอส่งความปรารถนาดีสำหรับความยอดเยี่ยมของเขาที่นี่ และก้าวต่อไปของเขาด้วยสำหรับดาบิดเดเคอานะครับตลอด สิบสอง ปีกับสโมสรเขาลงสนามทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบห้า เกม เก็บได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คลีนชีทคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย คาราบาวคัพ สอง สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ สาม สมัย คว้ารางวัลถุงมือทองคำได้ สอง ครั้ง และก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร ทั้งจากการโหวตของนักเตะเพื่อนร่วมทีมและก็แฟนบอลถึง สี่ ครั้งด้วยกันครับตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำทุกลูกเซฟที่ทำให้เราเนี่ยต้องลุกจากที่นั่ง พร้อมกับอุทานออกมาว่าเซฟได้ยังไงวะ และก็ทุกคะแนนที่ดาบิดเดเคอาช่วยเซฟทีมไว้ด้วย และอย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะขอจดจำดาบิดเดเคอาในฐานะหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม